สวัสดีเพื่อนวันนี้มารอ ใส่บาตรนะครับ วันนี้วันพระใหญ่นะครับพอดีพระอาจารย์ยัง มาไม่ถึงนะครับ วันนี้ท่านน่าจะมาสายนะเพื่อนๆ เพื่อนเช้านี้มาใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมมารอใส่บาตรอยู่ที่ ตลาดการเคหะครับรอพระอาจารย์ใส่บาตรวันนี้วันพระใหญ่ท่านน่าจะมาสายครับเพื่อนๆ เช้านี้มาใส่บาตรด้วยกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเช้าวันหยุด วันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2568 เพื่อนๆคงหยุดกันครับวันอาทิตย์ครับ เช้านี้มากินกาแฟด้วยกันนะเพื่อนๆ วันนี้วันพระเพื่อนว่าจะไปใส่บาตรอยู่ที่ ตลาดการเคหะนะครับ